Rabbit Shopping เพื่อนซี้ 24 ชั่วโมง
จริงๆเป็นพิธีกรที่ทำทุกอย่างให้ลูกค้าได้นิดนึง
อ๋อ คืองานนี้ไดไดอาน่าเนรมิตเองหมดเลยเหรอฮะ
เหมาเลยเหรอคะ
คือตอนแรก คุณหมอเขาติดต่อมาว่าช่วยมาเป็นพิธีกรให้หน่อยแล้วคุณหมอก็ปรึกษาว่า จะทำตรงนั้นตรงนี้ก็เลยบอกว่าได้ค่ะงั้นเดี๋ยวหนูช่วยก็ทำไปทำมาก็เลยทำซะทุกอย่างเลย
เออ ค่ะแสดงว่ารวยมากพี่ได
อืม
รวยมากเก็บเงินไว้ที่ไหนครับพี่ไดหา
ตอนนี้
สถานการณ์เศรษฐกิจมันไม่ค่อยดี
อ๋อเหรอ
พอเราก็แบบมันเข้าหน้าหนาวแล้วอะแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันมันสงสัยที่บ้านแอร์เสีย
อ๋อ
อืม
ชอบแหม
<laughs> ร้อนจังเลยอะ
ทำงานเหมือนคนแบบร้อนเงินนะคะ
ร้อนเงินตลอดเลยพี่ได
<laughs> แล้วเก็บเอาไว้ก่อนไงคะ
เออ
เห็นโมเน่กับน้องโซแล้วรู้สึกอยากมีบุตรค่ะ
เออนั่นน่ะสิ
อืม
เผื่อว่าเรามีบุตรเราไม่ได้ทำงานเราก็เลยทำเก็บเอาไว้ก่อน
เริ่มแล้วค่ะ
เริ่มแล้วไม่เป็นไรให้ชาวนำเข้าไปเขาบอกให้ชาวนำเข้าไปก่อน
อ่ะแล้วพี่ไดไม่คิดจะมีลูกอ่ะพี่ไดจะเปิดตัวแฟนแล้วเหรอวันนี้
เขาอาจจะอยู่แถวนี้ก็ได้นะ
เออ
จริงหรือเปล่าคนไหน เออ
ไม่บอก
แต่เอาจริงไม่เคยถามพี่ไดเรื่องนี้เลยอ่ะ
ไม่เคยถามพี่ไดเรื่อง
อะไรไม่เคยถาม
เรื่องหัวใจไง
เออ
ถามตลอดเธอถามฉันมา10 กว่าปีแล้วมันก็คือเหมือนเดิม
เฉพาะพี่แจ๊กกะลีนคนเดียวค่ะคนอื่นไม่รู้เลยค่ะ
เออคนเดียว
เอาจริงเหรอเอาแสดงว่าพี่ๆทุกคนน้องๆเพิ่งเข้าวงการ
ใช่ก็ ไปสามเดี่ยวกันไงไปสามเดี่ยวกันไง
ไม่แต่ว่าพี่ไดแบบคิดมีแผนแบบแต่งงานอะไรนี้ไหมคะแบบ
เออมีลูกมี
เราก็
อยากมีลูกเดี๋ยวนี้อ่ะ
อ๋อ
อืม
ไปเอาโซโมเดล
ตอนนี้เลย
อยากมีแบบอยากมีเดี๋ยวนี้อ่ะแต่ว่าก็ต้องยอมรับว่าเราอ่ะมัวแต่โฟกัสกับงานใช่ป่ะคะ
เอาแล้ว
อืม
แล้วก็ ตอนนี้ก็อายุก็44โอ้เห็นไหมโอ้โหเลยอ่ะ
มันดูเด็กไง
เราก็แบบว่า
มันยากเรามี
พอเราก็ต้องยอมรับว่ามีปรึกษาคุณหมอ
อืม
แล้วคุณหมอก็ ให้กำลังใจเราด้วยความเป็นจริงอะนะคะว่าปัจจุบันนี้ค่ะผู้หญิงเราเนี่ย เข้าสู่วัยทองกันเร็วมากยิ่งขึ้นอย่างคุณไดเองเนี่ยก็จะเหลือเวลาอีกไม่มาก <laughs> ก็ค่อนข้างที่จะเริ่มหมดอายุแล้วอะค่ะเพราะฉะนั้นก็เลยต้องเริ่มดูแลตัวเองให้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็รับงาน น้อยลงค่ะ
ใช่เหรอ
หรอหรอแต่พี่ไดคิว
อืม
เยอะสิ
งานแน่นทุกวันนะ
พี่ไดวิ่งวันหนึ่งโอ้โหเช้ายันดึก
ก็อย่างที่บอกค่ะว่าความต้องการในใจกับสถานะเขาเรียกว่าอะไรนะคะ เศรษฐกิจ
เออ
มันแบบ
เศรษฐกิจ
คือเอาพูดง่ายๆนะเงินก็อยากมีลูกก็อยากมีอะค่ะ
อ้าว
อืม
คืออยากมีทุกอย่าง
แต่มันต้องตั้งครรภ์ต้องแต่งงานก่อนนะ
เออมันต้องมีนะ
ต้องตั้งครรภ์ก่อนนะ
พี่ไดได้ไปฝากไข่หรืออะไรไว้อย่างนี้ไหมครับหรือว่า
อยากจะ ก็นี่ไงไปปรึกษาคุณหมอแล้วคุณหมอแล้วคือเพิ่งนึกได้อะค่ะแล้วคือมันต้องเคลียร์งาน
ว่าแต่งงาน
เออ
เพื่อที่จะทำหลายๆอย่างเพราะฉะนั้นก็ถ้ามีช่วงไหนที่หายไป หรือว่าอยู่ดีๆแบบเอ้ยทำไมท้องป่อง
อืม
ไม่ได้แบบ ไม่ได้ท้องก่อนแต่งนะคะตั้งใจจะท้อง
อ๋อ
อื
โอเคแสดงว่ามี
ม
แต่ท้องด้วยวิทยาศาสตร์
แผน อ๋อ
อืม
และงั้นอยากมีลูกแฝดเลยไหมคะ
เอาพูดจริงๆป้าเราอยากมี4
เห็นบอก
คนน่ะ
พร้อมกัน
อ๋อ
พร้อมกันชอบความแบบชอบความวุ่นวายอ่ะรู้สึกว่าเสียงกรี๊ดเด็กมันฮีลใจอะค่ะ
อืม
หรอ
ใช่
เราเป็นแปลกๆ
ไม่คือมีความรู้สึกว่าแบบกรี๊ดเลยลูกมันคือแบบหนูได้ปล่อยพลังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แล้วเราก็จะแบบไม่รู้ว่ารู้สึกมีความสุขเวลามีเด็กๆอยู่อะค่ะ
แต่พี่ไหนคิดว่าไหวใช่ไหมเพราะโลกจริงๆกับจินตนาการมันต่างกันนะ
น่าน่ะสิ
เออสองคนเธอก็ไหวก่อนไหมล่ะพี่ไดเด็ก
ใช่มันเหนื่อยนะ ต้องนอนแบบเออล็อกเลยอ่ะเออ
เด็กนะพี่ไดสองคนคนเดียวก่อนนะ
งั้นเปลี่ยนแล้วเอาคนเดียวก็ได้
คนเดียวก่อน
อ่ะให้ท้องได้ก่อน
เออ
โอ้เธอให้กำลังใจฉันด้วยนะ
พี่ไดขอ ค่ะ
เออขอ
ได้เธอฉันให้นะ
อย่าง plan ที่บอกว่าจะฝากขายจริงๆมี plan ไว้ประมาณเมื่อไหร่ยังไงบ้างอะคะ
ก็มี plan ไว้แต่คืออยากตีตัวเองเหมือนกันคือ พอ plan ปุ๊บแล้วพองานมัน
ก็ไปเข้า
มาแล้วบางทีลูกค้าเขาจ้างเรามาเป็น10-20
การงาน
ปีอะค่ะเราก็ไม่กล้าปฏิเสธแต่ไอการที่เราไม่กล้าปฏิเสธอะเราก็ลืมคิดไปว่า ข้างในเราอะมันก็ตามวัยอะตามสภาพอะ
ไม่พอพี่ใหญ่บอกว่าอยากมีลูกจริงๆมันน่าจะมีจุดที่แบบเรา mark ไว้ไหมว่าเฮ้ยอันเนี้ยเรายังฝืนรับนะแต่ว่าถ้าอายุเท่านี้เราจะแบบไม่ได้แล้วเราต้องหยุดละเพราะเดี๋ยวมันจะ
เริ่มละเริ่มแล้ว ไม่ได้แล้ว
หยุดรับงานน่ะเหรอหรือหยุดรับเงิน
แบบว่า แบบเพื่อ ไม่หยุดรับงานก่อนเพื่อแบบให้สุขภาพดีขึ้นในการไป
ก็น่าจะเนี่ยค่ะเร็วๆเนี้ยแหละค่ะ 2-3 อาทิตย์6 4 5 6 อาทิตย์นี้อะไรอย่างเงี้ย
หรอ
ใช่
อุ้ยว้าวมากเลยอ่ะ
เริ่มคนจุดประกายคือพี่ตู่คุณตู่ปิยวดีอะค่ะพี่ตู่ก็มาบอกเสร็จแล้วก็ไปเจอเนี่ยแหละน้องโมเน่อะ
โอ้
น้องโมเน่กับน้องโซคือน่ารักมากน่ารักแบบ เป็นลมไปเลยอะค่ะ
คือเราถูกกับเด็กอยู่แล้วแบบว่า
รักเด็ก
รักเด็ก
ใช่
คือแบบใหม่เนาะคือไม่ต้องเปิดตัวแฟนแต่อยากมีลูกเลย
ใช่ก็เปิดตัวพร้อมกันเลย
อ๋อ
ดีไหม
แบบใหม่แบบสับ
ใช่
เออ
อย่าลืมให้กำลังใจเรานะ
โอ้
ส่งพลังใจให้ไข่เราด้วย
คือจริงๆจะมีการเปิดตัวแฟนก่อนเปิดตัว
โอ้
น้องไหมคะหรือยังไง
น่าจะเปิดพร้อมกันเลยดีกว่า
อ๋อพร้อมกันเลย
แล้วพอบอกว่าอยากมีน้องคุณแม่ว่าไงบ้างคะอยากมีหลาน
โอ้โหเขาพูดทุกวันมาตลอด ตลอดตลอดอะค่ะแต่ว่ามันติดอยู่ตรงที่ว่าตั้งแต่สมัยเด็กๆอะแม่จะคอยสอนเราตลอดว่าให้เราตั้งใจเรียนไม่เคยสอนว่าให้เราตั้งใจมีสามี
เราก็เรียนอย่างเดียวเลย
แล้วแบบแล้วเราเป็นคนเชื่อฟังพ่อแม่แล้วพอเรามาแตะอายุหนึ่งอยู่ดีๆแม่จะให้เราแบบ
มีลูกเลยไม่ได้
อันดูสิ่งที่เราเชื่อฟังเขาเราก็เลยพูดกับแม่แม่แล้วแม่ให้หนูเรียนหนังสือทำไมอะถ้าแม่อยากให้หนูมีสามี อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็พยายามที่จะหาสมดุลให้กับตัวเองมากยิ่งขึ้น
อย่างคุณแฟนก็ความคิดเห็นเดียวกันเลยไหม
แฟนเหรอคะ ความคิดเห็นเขา ตามใจเรา
แสดงว่าเขาก็อยากมีน้อง
โอ้ยใครๆก็อยากมีอ่ะ
แต่ไม่ลาวงการนะพี่ไดอย่าลา
ไม่ลาไม่ลา
เออท้องก็ทำงานนะ
ต้องทำนะพวกเธอช่วยฉันเลี้ยงลูกด้วยนะ
เออ
อ่า
ได
เออ
ได้เอามาสิ
้
โอ้ยลุ้นลุ้นลุ้นให้มีลูกนะ พี่ไดหลายๆคนอยากรู้ว่าหวานใจเป็นคนใน
โอ้ยขอบคุณนะ
เป็นใครอะไรยังไ
วงการหรือคนนอกวงการยัง
นอกวงการ
ง
อ๋อ
ค่ะ
เอาจับโป๊ะ
วงการไหนคะ
จับโป๊ะ
วง
นักธุรกิจปะคะ
อุ้ย
วงการนักธุรกิจหรืออะไรไฮโซ
เธอฟังนะเขารู้ทุกเรื่องแต่เขาทำเป็นแกล้งถาม
เออ
ถามพี่แจ็คดีกว่าเท่านั้น
ไม่รู้ไม่รู้อันนี้ไม่รู้
เอาวงการอะไรพี่ไดนอกวงการไฮโซหรืออะไรยังไงไหม
เออ
ไม่ใช่ไฮโซค่ะเป็นมนุษย์ธรรมดาเลยค่ะ ก็ไม่ได้อะไรแค่คุยกันรู้เรื่องค่ะแล้วก็ น่าจะเข้าปีที่15แล้ว
โอ้
ฮะ
โอ้
เหมือนแม่ได้ยินที่ถาม
พี่ได
โหจริงเหรอ
15 ปี
15 ปี
คบยังไงอ่ะเขายังอยู่อีกเหรอ
เฮ้ย
เออมันคบได้นานมากเลยเก่งไงชื่นชม
ทำไม พี่ ไดทำไมคบนานแล้วแบบข่าวอะไรมันไม่ได้ออกมาเลยหรือว่าเราไม่ได้ถามพี่ไดว่ามีแฟน
ชื่นชม
ไม่ได้ปิด
แล้วไม่ได้ไม่
แต่เราไม่ได้เคยถาม
แต่ว่าเราไม่ได้เป็นดาราไง
อุ้ยดาราค่ะ
เป็นค่ะเป็นดาราค่ะเราเป็นดารา
ดารา เธอเป็น
ดู
ค่ะ
ดารา
วิกิบ้านดูวิกิบ้านดารา
ไม่ใช่
เธอ
ไม่คือ
เธอเป็นดาราชื่อดังด้วย
เราเป็นดาราเก่าเราไม่ได้เป็น
ไม่เก่าค่ะ
ไม่
แล้ว
ทำงานอยู่
เคย
ก็เลยไม่ได้คิดว่าใครจะมาสนใจอะไรก็
สนค่ะสน
สนเหรอ
สน
สน
เนี่ยตอนนี้เริ่ม
เธอแค่อยากดูหน้าเขา
เนี่ยตอนนี้เริ่มสนคุณผู้ชมยิ่งสนเลยตอนเนี้ย
อ่ะ
เหรออยากรู้เหรอ
เออเขาบอกว่า
หล่อไหมหล่อไหม
หล่อไหม
หล่อที่สุดสำหรับเรา
โอ้โห
กับ
15 ปีปกปิดได้ยังไงคะลงโซเชียลบ้างไหม
เออทำไมอ่ะพี่ไหนเราไม่รู้เลย
ไม่เคยปกปิดเลยอะยอมรับตรงนี้กับพี่ๆน้องๆสื่อทุกคนว่า
พี่ได ค่ะ
ในยุคที่ไดอาน่าเกิดมาในวงการบันเทิงยุคนั้นน่ะยอมรับว่าปิด
ทีนทอกทีนทอก
อืม
ยุคแบบ อย่าไปพูดเลยเนาะ
ปาปารัสซี่อะไรพวกนั้น
มายุคก่อนอีก
โอ้ก่อนนั้นอีก
ก่อนอีกเหรอ
แหม
ทีนทอก
พวกเธอก็อยู่ยุคเดียวกับเรา
ฉันเธอยุคปาปารัสซี่
ก็ ตอนนั้นน่ะปิดแต่ตอนนี้ไม่ได้ปิดอะไรเลยก็คือใช้ชีวิตปกติเพียงแต่ว่าเราให้เกียรติเขาว่าคือ ถ้าวันไหนที่เรายังไม่ ได้เป็นสามีตีตรา
อืม
เราก็ให้อิสรภาพเขาในการที่จะ ไม่เขาเรียกว่าอะไรอะคะไม่ถูก สื่อมวลชนหรือว่าใครเพ่งเล็ง
อ๋อค่ะ
และในโซเชียลก็คือไม่ได้ ในโซเชียลโพสต์รูปหรืออะไรกันไหมคะไม่โพสต์เลยคือตกลงกันอยู่แล้ว
ไม่ได้โพสต์ เปล่าเราให้เกียรติเขาค่ะเพราะว่าเข้าใจว่าเวลามันมีสปอตไลท์อยู่ตลอดเวลาอาจจะไม่สบายใจแล้วก็ที่ผ่านมาเรามีข่าวตลอดด้วยก็
ค่ะ
เกรงใจเขาก็เลยไม่ดีกว่า
แล้วทางเขาล่ะคะมีการโพสต์ภาพพี่ไดคู่กันบ้างไหมอ๋อไม่มีด้วย
ไม่มี
เอาแล้ว
ไม่ต้องส่องนะคะเขาปิด
เออ
private
ไม่ต้องเปิดวาร์ปเลย
ไม่ต้องเปิดเขาปิด private
แสดงว่าวันที่เราจะเปิดเขาก็ต้องพร้อมที่จะ
อ๋อเขาพร้อมค่ะให้ออกมาเลยไหม
เอ้ยอย่าทำไปเล่นไปนะคุณไหน
เออ
ถ้าสมมติเขาอยู่ตรงนี้
เออ
อยากจะบอกอะไรเขาคะมีกล้องเยอะแยะเป็น
อ่า
หรือว่า
พยาน
ถ้าสมมติเขาอยู่ตรงนี้อยากจะบอกอะไรเขาก็อยากจะบอกว่าขอบคุณนะเหมือนที่คุณแจ็คลีนถามอะค่ะว่า15ปียังอยู่อีกเหรอ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าก็ต้องยอมรับว่าเราเป็นผู้หญิงที่ทำงานหนักมากๆที่สุดคนนึงแล้วก็การที่จะ
อ๋อโอเค
เข้าใจคนอย่างเราก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะฉะนั้นก็ขอบคุณนะ
เออ
อ่า
15 ปีจะมี anniversary กันที่ไหนไงไหมคะ
ใช่ไหม จะเปิดให้ได้เห็นอะไรกันไหมตามสื่อโซเชียลต่างๆที่
ข่าวนี้แหละตอบแล้วล่ะ
เอางี้ไปปาร์ตี้กันไหมเดี๋ยว
ไหนโพส พี่ไดไปโพสหลังจากนี้เลยได้ไหม
อะไรนะ
โพสรูปอะไร
โพสรูป
ให้ได้เห็นกันบ้างประกอบข่าว
ถ้า
ถ้าอะไร
ท้อง
อ่า
แถลงเลย
อันเลิศ
ไม่ต้องรอลูกค้าเข้าด้วยฉันจัดแถลงเอง
เข้าคลินิกเลยไปเลย หาหมอเลย
อะไรจ๊ะ
อืม
ใช่ไปด้วยกันนะก็ถึงบอกไงว่าส่งกำลังใจให้เราด้วยนะเราต้องการกำลังใจ
สนับสนุน
อ
เยอะๆค่ะเพราะว่าถ้าอายุก็คือเกินไปแล้
ื ม
เกินไปแล้ว
วจะเข้าคำถามที่อยากถามกันหรือยังคะ
อ่ะเข้าเลย
อ่าต่อเลยค่ะ
ค่ะเชิญค่ะ
อะไรนะคะ
เชิญค่ะ
เห็นมีหลายๆท่านอยากถามคำถามอะไรไหมคะเชิญได้เลยนะคะ
ออก ออกโรงปกป้องพี่วุ้นเส้น
ค่ะ
เออ
อืม
เข้าประเด็น
คืออย่างนี้
นี่คือเข้าประเด็นอันนั้นเรียกไม่ออก
ไม่ถามเป็นถาม
อันอย่างนี้ อันนี้ดีกว่า
อ่ะให้พี่แจ๊ค
สนิทขอไข่จริงไหมคะ
จริงไหมคะ
เอาใหม่เอาอีกที
วันในวงเวียนนี่มันมีขอไข่อะค่ะที่เขาแบบพัวพันกันนะคนนี้คนนี้
พี่ไหนสนิทจริงไหม
คนนี้จริงไหม
อักษรย่อ
อ่ะ
คือตอนนี้มันมีตัวอักษรย่อขอไข่เข้ามา
อักษรย่อ
ขอไข่มา
เพิ่ม
ว่า
ว่า
คนนี้
นอนหนู ว่าให้นอนหนูยืมเงิน
คนนี้คนนี้ขออนุญาตนะคะพี่สื่อมวลชน
วันนี้อ่ะพี่แจ็คให้ดู พี่ไหนดูก่อน
เธอไม่ต้องบอก
คนนี้เขาบอกว่า
ฉันสนิทเหรอ
ใช่ พี่ไดไปยืนก่อนก็ได้ค่ะเดี๋ยวหาให้ แบบมันพัวพัน
เอานี้เรา
ไม่ใช่หมอ
มิติใหม่นะไม่เคยเจอ
ก็ คือขอไข่นั่นแหละพี่ไดว่าแบบนู่นนี่นั่นแต่แบบเราพอจะเห็นข่าวรู้ข่าวอะไรอย่างนี้ไหม
เป็นเพื่อนเขา
ทางจากนอนหนูอะไรอย่างเงี้ย
เอาจริงๆนะคะ
อาจจะ
ทุกคนทราบดีว่าเราไม่ได้เป็นคนมีเพื่อนเยอะ
อืม
แต่ก็รู้จักทุกคนแล้วก็หลายคนก็อาจจะถามว่า
อ๋อ เจอแล้วเจอแล้ว
อันไหนคะ
เจอแล้วอ่ะพี่แจ็คดู
คนนี้ค่ะ
อุ้ยเราเปิด IG มาเลยอ่ะ
ไม่คนเนี้ยจริงไหมคะอะไรอย่างเงี้ยพอรู้เรื่องไหมอ่ะเขาที่ตอบได้เลยค่ะ
จริงไหม เท่าที่พี่ไดรู้แล้วตอบได้
เอาเป็นว่าให้เจ้าตัวเขามาพูดเองดีกว่า เพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องของเราเราก็ไม่ควรที่จะไปยุ่งกับเขาอะค่ะแต่ว่าถ้าถามว่าอย่างวุ้นน่ะทำไมเราถึงแบบแชร์เพราะจริงๆก็เพิ่งเจอกันคืนก่อนที่วุ้นจะแชร์จะโพสอะค่ะก็เลยอยากจะช่วยให้กำลังใจเพื่อนว่า เฮ้ยเราอยู่เคียงข้างนะ
แล้วเราก็ไม่ได้ถามคนนี้เลยใช่ไหมคะว่าเรื่องมันเป็นยังไงอะไรเงี้ย
ไม่ได้ถาม
ไม่ได้ถามแต่ว่าเราพอรู้แล้วตกใจไหมคะว่ามันคนใกล้ตัวอะไรเงี้ย
คือเอาจริงๆไม่ แทบจะไม่รู้อะไรเลยค่ะแล้วก็ ถ้าจะได้ยินอะไรเขาก็คือคุยกัน
อืม
แต่ว่าเราอ่ะ ก็คือนั่งคุยกับ คุณฮิวโก้ ส่วนสาวๆเขาก็จะคุยกันเราก็เป็นคุยอัปเดตสารทุกข์สุขดิบกับคุณเล็กมากกว่า
ค่ะแต่ว่าก็ตัวไหนไม่ได้ดอเด็กอะไรไม่มีเนาะไม่มี
ดอเด็ก
นอเด็ก
ไปเกี่ยวข้องอะไรกับการให้คนยืมตังค์
มีไหมเออ
เคยมีไหมคะมีไหม
มีให้ยืมไหม
โดค่ะ
คะถูกยืมบ้างไหมคะ
เรามีให้ยืม 400 ล้านไหม
ขอสัก100ก่อนได้ไหม
อ่า
คือไม่เมื่อก่อนนี้ยอมรับว่าเคยค่ะแต่ว่าพอ คือเจ็บจนชินนะคะ
อืม
ทุกครั้งที่คนมาขอยืมเงินก็คือจะมีเหตุเสมออะค่ะพ่อแม่ป่วยลูกต้องการค่าเทอมอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเป็นเรื่องราวคลาสสิกที่ฟังจนแบบชินแล้วอะค่ะก็เลยช่วงหลังๆมานี้ถ้าใครขอยืมก็ไม่ให้ยืมถ้าจำเป็นจริงๆเรารู้สึกว่าเราให้เขาได้ในก้อนไหนเราให้เลย แล้วไม่ต้องมายืมกันไม่ต้องมาคืนดีกว่า
คือจริงๆถูกการขอยืมจำนวนเงินมากสุดเท่าไหร่ยังไงบ้างคะ
เท่าไหร่ เป็น6 7 หลักไหมครับ
7หลักค่ะ
อืม
7ก็เยอะแล้วนะแต่นี่เขาไป10
เยอะ
8 9
8 9 หลัก
แล้วเจ็ดได้คืนไหมพี่ได
โหไม่เคยได้คืนเลยค่ะคือการให้เพื่อนยืมเงินน่ะ
ไม่ได้คืนหรอก
มันคือการเอาเงินเนี้ย ไปให้เขาตัดสัมพันธ์กับเราอย่างเป็นทางการ
อืม
เมื่อไหร่ก็ตามที่มันในความสัมพันธ์มันมีเงินเข้ามาเกี่ยวข้องอ่ะ มิตรภาพมันจะหายไป ก็เลยไม่ให้ใครยืมตังค์เพราะว่ารักเพื่อน
อ๋อ
เพราะฉะนั้นรักทุกคนไม่ต้องมายืมนะ
ไม่ต้องมายืมนะเป็นคนดีเป็นคนที่ดีและเป็นคนดีไม่ต้องมายืม
ใช่เป็นเหตุผลที่ดี
เพื่อนจะเอาเพื่อนมา
ใช่ไม่ต้องยืมถ้าฉันเห็นว่าเธอลำบากจริงๆเดี๋ยวฉันให้เลย
โอเค
ในส่วนของวุ้นเส้นอยากให้กำลังใจวุ้นเส้นยังไงบ้างอะคะ
ก็แค่ช่วยแชร์เพราะว่าเขาก็บอกว่าเออใครเป็นเพื่อนแบบช่วยแชร์ด้วยนะเราก็เพิ่งเจอกันไงคะก็เลยแบบช่วยแชร์แล้วก็ช่วย
ค่ะ
support ช่วยให้กำลังใจ
อืม
ยังไม่ได้มีการแบบต่อสายหรือว่าทักไปหา
ไม่
ส่วนตัว อย่างที่ไหนรู้จักพี่วุ้นเส้นเองพี่วุ้นเส้นเขาเป็นคนยังไงคะแบบนิสัยเขาเป็นคนยังไง
วุ้นเหรอคะ คือจริงๆกับวุ้นเนี่ยรู้จักตั้งแต่สมัยเขาเป็น VJ นะคะแล้วก็ช่วงนั้นก็ทำงานด้วยกันบ่อยๆอะค่ะวุ้นก็เป็นคนน่ารักแล้วเป็นคนจริงใจกับเพื่อนๆมากๆ
คือพี่วุ้นเขาบอกว่าเขาทำงานเก็บเงินตัวเองแบบมานานมากพอเขามาเจอเรื่องนี้เขารู้สึกว่ามันไม่ยุติธรรมกับเขาเลย
ก็ต้องยอมรับว่าวันแรกที่มีข่าวออกมาแล้วข่าวมันไปเหมือนโครมใส่เขาอะค่ะแล้วก่อนหน้านั้นเขาก็เพิ่งมีอีกประเด็นนึง
อืม
ซึ่งเราก็ต้องมัน เรากับเขาเหมือนกันอะเราเข้าวงการมาเราก็คือตั้งใจทำมาหากินนะคะเพราะฉะนั้นอะไม่อยากให้ใครมานั่งแบบบอกว่าเฮ้ยเธอเป็นอย่างนั้นอย่างนี้มันก็แค่คนตั้งใจทำงานเขาตั้งใจทำงานเท่านั้นเอง
อย่างกรณีนี้มันถูกชื่อมีอีกละอักษรย่ออะไรอย่างเงี้ยได้คิดว่าเรื่องนี้มันจะจบลงยังไงบ้างอะคะ
มันมีหลายอักษรย่อ
เอาตรงๆไม่ได้อัปเดตข่าว
ค่ะ
ในเชิงของข่าวในสื่อมวลชนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไม่ทราบว่ามันจะจบยังไงแต่ว่าก็ คนทำผิดก็ควรที่จะได้รับ สิ่งที่เขาทำไปค่ะแล้วก็ บางที เรื่องของความรู้สึกมันก็ยากอะเนาะเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะคะแล้วเดี๋ยวทุกอย่างมันก็จะเปิดเผยเอง
เพราะว่ามันก็เหมือนเป็นคนใกล้ตัวพี่วุ้นเส้นด้วยเหมือนกันที่ถูกโยงไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ก็อย่างที่บอกค่ะว่าแหม เราเนาะชาวเน็ตเราก็ชอบใส่ใจอ่ะ เพราะฉะนั้นอ่ะมันก็เป็นเรื่องเมื่อไหร่ก็ตามที่มันเป็นเรื่องคนอื่นอ่ะมันจะสนุกเสมอแต่หากวันใดวันหนึ่งอ่ะมันกลายมาเป็นเรื่องของคนที่พูดถึงเราอ่ะมันจะไม่สนุกแล้วมันก็จะยิ้มไม่ออกเพราะฉะนั้นอ่ะ เป็นกำลังใจให้กับคนที่อยู่ในข่าวที่ต้องเจอกับอะไรที่ตัวเอง ไม่คาดคิดมาก่อน
โอเค
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ
จบสวยเลยอ่ะ
มากเลยอ่ะที่ไหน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 กล้องนี้ก่อน